รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี้เชื่อว่าหลายท่านแอบมาหลบร้อนกันที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ วันนี้ดิฉันเองก็เช่นกันค่ะ แวะมาที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ แล้วก็แวะมาหาอาหารอร่อยๆทานที่ร้าน On the Table ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ชอบบรรยากาศร้านอาหารแบบโตเกียวคาเฟ่ไม่ควรพลาดร้านนี้ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ มีเรื่องราวที่น่าติดตามเช่นเคย ไปสนุกสนานกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ เครื่องปรุงรสไอเชฟ รับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า 10 ล้านซอง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ่ายๆอย่างนี้นะคะชวนคุณผู้ชมมาดื่ม afternoon tea ด้วยกันนะคะ ที่ร้าน Whittard of Chelsea ที่ Central World ค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญที่เก๋ชวนมาร่วมดื่ม afternoon tea ด้วยนะคะ ก็คือดร.วัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนแรกอะที่เริ่มเปิดไปอะอยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม
ว่ามาทาน afternoon tea กันไหมแต่ว่าไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ในช่วง afternoon tea เจอกับครูทีไรเดี๋ยวท่านผู้ชมอ่ะจะคิดออก
ค่ะ
เพราะว่าครูจะทยอยสอนเทคนิค
อืม
นี่คุณเก๋ทานไปเลยแล้วคุยกันไป
ค่ะอุ๊ย ต้องทานไปด้วย
นี่ที่ครูชอบอันแรกที่ตอนนี้เป็นที่นิยมก็คือฟองดูนะคะถ้าพูดภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาฝรั่งเศสหรืออะไรจะไม่เรียกฟองดูนี่เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม อืม
ต้องอ่านฟองดันอย่างในเมนูนี่ครูยืมหน่อย
อาเก๋ก็มีเมนูด้วยนะคะ
นี่ค่ะเมนูเคยสอนไปแล้วเห็นไหมคะสะกดว่า fondant fondant
ฟองจันทร์
ไม่ใช่ฟองดูอยากสำเนียงเพราะเนี่ยนะถ้าคนไทยจะอ่านว่าอะไรเลยกล้วยคำแรก
อา บานาน่าค่ะ
banana ค่ะตรงๆเลยค่ะบออาบานออานานาไม่เอกหน้า
<chuckles>
banana ครูบอกว่าเทคนิคคือบิดเสียง
บานาน่า ค่ะ
นะบิดสระ
อ
เช่นือาเป็นเออเออเป็นเอเอเป็นโอเงี้ยสระตรงๆมันคืออะไรบิดไปนิดเดียว banana จากอาเป็นอะไรดีเป็นแอร์บันแน่
ม ค่ะ อืม บานาน่า บาแนะ บาแนน่า
บันแน่น่ะก็เพราะไปเองอะเราไม่ banana ไม่ตรง
อา บาแนน่า อืม ดูเหมือนฝรั่งออกนะคะ <chuckles> การเรียนรู้ในแบบที่อาจารย์สอนเราเนี่ย
banana
DIY เนี่ยนะคะก็คือข้อที่1นั้นก็คือการที่เราจะต้องรวบรวมคำศัพท์ให้เป็นคลังนะคะก็รวบรวมคำศัพท์กันเยอะๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องประกอบประโยคให้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ประกอบประโยคได้แล้วนะคะก็อย่าลืมว่าคุณจะต้องมีคำศัพท์ที่หลากหลายด้วยนะคะและจากนั้นค่ะก็คือการฝึกทำแมปในสมองของคุณเองนะคะก็คือวิธีการที่อาจารย์สอนเราอยู่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าอาจารย์น่ะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มี <laughs> map อยู่แล้วอะคือไม่ต้องเตรียมกันเลยว่าเราจะต้องคุยอะไรกันดีอะเกดถามอะไรอาจารย์ก็ตอบ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ครูต้องฝากไว้ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะครูขอบอกเลยว่าไม่ได้ขึ้นกับการฝึกฝนจะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนได้ต่อเมื่อต้องรู้เทคนิคและวิธีที่ฝึกอย่างถูกต้อง ดังนั้นเทคนิค DIY Mind Map เนี่ยพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติต้องเน้นคำว่าเป็นเทคนิคพิเศษที่ทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีการ response หรือว่าตอบสนองนะคะโดยลดกระบวนการท่องจำในสมอง
อืม ค่ะ
แล้วลดเครื่องมือเช่น dictionary talking dictionary ทิ้งโดยใช้ตัวเราเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนนะคะซึ่งเทคนิคนี้เน้นเฉพาะการพูด
ค่ะ อือฮึ
นะคะคือเราเรียนไปทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยเพื่อการสื่อสาร
ผู้ที่จะสามารถฝึกได้นั้นนะคะก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ8ขวบนะคะ 8-15 ปี
ค่ะ นั่นคือกลุ่มเยาวชนน้องๆเด็กๆเนี่ยที่ยังคงต้องใช้ภาษาอังกฤษในการติวอ่านข้อสอบนะคะ16
นะคะ กลุ่มเยาวชน ค่ะ
ปีขึ้นไปนะคะก็จะอยู่วัยผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
30 45 62 อย่างนี้
ค่ะเดี๋ยวช่วงท้ายสุดนะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถที่จะติดต่ออาจารย์ได้นะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ นะคะ คือถ้าต้องการสอบถามความรู้ภาษาอังกฤษทุกเรื่องเลยนะคะแต่ต้องย้ำว่าเป็นภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกหรือเทคนิค
ค่ะ
DIY Mind Map นะคะ
ค่ะ
เบอร์ข้างล่างค่ะศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ EDC หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0818312271 นะคะหรือ 025392979 หรือ 025392637-8 ต่อ 101 ถึง 119 ได้ทุกเบอร์เลยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เป็น afternoon tea ที่บอกว่ามีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจาก
ค่ะ
Witthart of Chelsea นะคะขอบคุณอาจารย์มากที่ร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ EDC สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร 0818312271 025392979 025392637-8 ตอน 101 105 111 119
ช่วงขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับแอมอยู่ที่บ้านจักรยานนะครับเป็นบ้านของอาจารย์ทวีไทยบริบูรณ์นะครับผมซึ่งอยู่ที่ซอยสวนผัก6นะครับแถวย่านตลิ่งชันนี่เองครับ บ้านจักรยานแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับและที่นี่เนี่ยนะครับก็ยังมีจักรยานโบราณมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมจักรยานติดเครื่องครับผมสมัยนี้เรายังเห็นอยู่เลยนะครับแต่ว่าผมมาดูที่นี่เนี่ยผมเลยรู้ว่าเขาคิดค้นกันมานมนานแล้วครับ เอ๊ะลุงครับผมและรถพวกนี้เนี่ยนะครับเราจะไปตามหาได้ที่ไหนจังหวัดไหนบ้างเชียงใหม่นครศรีธรรมราช จะเยอะ
เชียงราย
เชียงรายก็มีเยอะ จักรยานที่นี่นะครับเป็นจักรยานโบราณทั้งหมดนะครับมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับกว่า 300 คัน และอุปกรณ์ทั้งหมดในนี้นะครับอะไหล่จักรยานมากกว่า 3,000 ชิ้นครับ สมัยก่อนนี่นะครับเราก็ใช้สามล้อถีบแบบนี้แหละครับในการโดยสารไปไหนมาไหนแทนแท็กซี่สมัยนี้ครับ
Think of everything you've got, for you will still be here tomorrow.
คุณผู้ชมครับพอแอมได้เห็นจักรยานเนี่ยนะครับแอมเลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยไม่ต้องเร่งรีบบ้างก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับการถีบจักรยานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็ชมนะครับสองข้างทางนะครับแล้วก็สัมผัสความรู้สึกดีๆ มาเก็บไว้ได้ครับโอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับผม และถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะมาเที่ยวที่บ้านจักรยานนี้นะครับก็มาได้เพราะว่าเจ้าบ้านยินดีต้อนรับครับ และที่สำคัญเราควรจะเป็นแขกที่ดีและมีมารยาทนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ว่าครั้งหน้านั้นแอมจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นสุภาพสตรีสาวสวยค่ะ มีเรื่องราวมากมายที่จะมาคุยกับเรานะคะ ต้อนรับคุณโน้ตณัฐการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณโน้ตเป็นอีกท่านหนึ่งที่ทำงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ จากที่เราเห็นในจอทีวี ก็ทราบมาว่าทำงานอีเวนต์แล้วก็ทำงานให้กับองค์กรต่างๆด้วย ทีนี้แบ่งเวลายังไงล่ะคะ
ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นคุณแม่ให้นมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายมาเป็นหลักอะค่ะ
ในเรื่องของน้ำหนักส่วนเกินก็ทราบว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
จริงๆก็เป็นคนอ้วนง่ายมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยจะป.5 นี่ก็60โลแล้วอะค่ะ คืออ้วนล่ำตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็จะเป็นคนที่เคยไปหาหมอว่าเอ๊ะทำไมลดไม่ค่อยลงเลย หมอก็จะบอกว่าเป็นคนที่มีระบบการเผาผลาญได้ช้า แล้วก็นอกจากนั้น
ค่ะ
อย่างตอนที่โน้ตคลอดลูกหลังคลอดอะค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ เรื่องของน้ำหนักเพราะว่าหน้าท้องก็ยังคงอยู่อย่างนั้น
อือหือ อือหือ
ลดยังไงก็ลดไม่ลง เอายังไงก็เอาไม่ลงสักที
อืม
ก็จะคุมตั้งแต่อาหารเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแลมันไม่ทาน แป้งก็แบบทานน้อยมาก เพราะยังต้องให้นมลูกอยู่ก็ยังทานให้ครบ5 หมู่
อะฮะ ต้องทานอะฮะ
แต่ว่า ก็จะเน้นผักผลไม้เป็นหลักอะค่ะเน้นที่ไฟเบอร์เยอะๆ
ค่ะ อา
แล้วก็ไม่หวานมาก
อืม
แต่ว่าใช้หลายๆวิธีแล้วก็ยังลดได้นิดเดียวไม่ลงอยู่ดี
อืม
ก็มีพี่ในวงการค่ะแนะนำเรื่องของสถาบันจากอิตาลีที่ช่วยดูแลเรื่องของสัดส่วนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
พอเข้าไปเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าทึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเขามีนวัตกรรมที่น่าสนใจมากไม่เหมือนใคร
อืม
ไปถึงเขาจะมีเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ออกแบบเฉพาะรูปร่างของแต่ละคนก็วัดเลยว่าเอ๊ะเป็นยังไง
ค่ะ
มีเรื่องของมวลน้ำมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันที่ ขาดเกินไปตรงจุดไหนไหมตรงไหนที่ต้องเพิ่มและตรงไหนที่ต้องดูแลให้ลดลงไปให้พอดีอะค่ะเขาก็จะบอกเราหมดเลยอะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการคำนวณออกมาเป็นโปรแกรมที่ว่าแต่ละคนต้องทำอะไรบ้างเพื่อดูแลปัญหาแต่ละจุดซึ่งแตกต่างกัน
อืม ค่ะ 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 จากน้ำหนักเท่าไหร่แล้วมันลดลงเหลือเท่าไหร่คะ
ของโน้ตเองตอนอ้วนมากๆเลย 78 โลค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เยอะมากเกือบ80อะพี่
โอ
แล้วก็ลด้ลงมา26โลค่ะเหลือ52โล
อือฮึก็ถือว่าพอใจไหมคะ
พอใจมากเลยค่ะเพราะว่า
อือฮะ
ไม่เคยจะแบบว่า ลดด้วยตัวเองได้มากขนาดนี้อะค่ะ
อือฮึน้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็เหมือน
อือฮึ
maintain ก็จะยิ่งทำให้สัดส่วน firm กระชับได้มากเร็วเร็วขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ
คล่องตัวมากขึ้นนะคะ
ใช่อย่างทันเองเขาก็ happy มากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เขากังวลใจกับเรื่องสุขภาพมากอะค่ะตอนที่น้ำหนักเยอะๆไปตรวจสุขภาพ
อืม ค่ะ
โอ้โฮผลออกมานี่น่ากลัวแล้วก็ขนาดไปทำประกันน่ะค่ะเขาก็ยังไม่ให้ไปทำเลยคือ
ค่ะ แอบเมาท์คุณสามี
อายุแค่นี้เองนะเพิ่งจะขึ้นเลข3แล้วทำไมถึงมีปัญหาอย่างงี้แต่ว่าพอดูแลเรื่องรูปร่างลงไปพุงลด
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของค่าแล็บผลแล็บที่ตรวจออกมากลายเป็นปกติดีเหมือนคนปกติทุกอย่าง
อืมก็ถือว่าเทคโนโลยีนั้นเข้าไปช่วยได้มากเลยนะคะจริงๆแล้วพูดกันแบบตามหลักวิชาการว่าประเทศของเราจริงๆแล้วรณรงค์ใช่ไหมคะไม่อยากให้เราอ้วนกัน
อืม ใช่ค่ะแล้วก็นำมาซึ่งโรคเรื้อรังหลายๆโรคด้วยคนไทยเป็นกันเยอะแล้วก็โรคเรื้อรังพอเป็นแล้วมันรักษาไม่หายอะแล้วมันก็มีผลระยะยาวกับเราเพราะฉะนั้นป้องกันเอาไว้ดีกว่า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
คุณทันลดจากเท่าไรเหลือเท่าไรคะ
ของทันลดลงมาเกือบ30โลค่ะจาก 98เหลือประมาณ73
อืม ทีนี้ว่าให้ฝากไว้ดีกว่าในส่วนของคุณแม่หลังคลอดก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ สิ่งที่ตามมาด้วยก็เชื่อว่าคงจะ เป็นในคุณแม่หลายๆคนเหมือนกับโน้ตนั่นก็คือเรื่องปัญหาของน้ำหนักที่
อือฮึ ค่ะ
มันยังคงอยู่กับเราเยอะอะค่ะก็อยากให้ดูแลในจุดนี้ด้วยนะคะเพราะว่านั่นก็หมายถึงสุขภาพของเราด้วยเราก็ต้องเหมือน
อื ม
ดูแลเรื่องของสุขภาพเพื่อที่จะดูแลลูกของเราแล้วก็คนในครอบครัวของเราอีกทีนึงด้วยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะรูปร่างที่ดีเดี๋ยวนี้คุณแม่ผู้หญิงยุคใหม่ต้องอย่าหยุดสวยนะคะต้องสวยเสมอก็ดูแลกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะเพราะ อะฮะค่ะก็มีทางเลือกใหม่ถ้าใครประสบปัญหาอย่างที่เราพูดคุยกันก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ต้องเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะอย่างเช่นคุณโน้ตมาแนะนำเราค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ สนับสนุนโดย Slim Up Center 02620 0000 สนับสนุนโดย Healthy Made เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง เจอกันในเส้นทางประหยัดน้ำมันโดย PTT Blue Innovation อีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ขับรถอยู่บนถนนพหลโยธินย่านบางเขนนะคะ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปวิภาวดีค่ะ แต่เจอปัญหาการจราจรติดขัดนะคะทำอย่างไรที่เราจะไปวิภาวดีให้ทันเวลาค่ะ วันนี้เราจะแนะนำเส้นทางลัดนะคะ จริงๆแล้วเป็นเส้นทางยอดนิยมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่บนถนนพหลโยธินขาเข้าหรือขาออกในย่านบางเขนนี้นะคะ วันนี้ลองตามมาดูค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณถนนพหลโยธินขาออกฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ พอขับตรงมาสักระยะให้เริ่มมองหาป้ายพหลโยธิน 49/1 ค่ะ และเมื่อเจอป้ายซอยพหลโยธิน 49/1 ให้เลี้ยวซ้ายตรงเข้าซอยเลยค่ะ ทันทีที่เข้ามานะคะก็จะเห็นค่ะว่ามีป้ายบอกทางไปวิภาวดีรังสิตค่ะ ไม่รอช้านะคะ ขับตามป้ายไปเลยค่ะ เส้นทางลัดเส้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางลัดยอดนิยมค่ะ เพราะการเดินทางจากพหลโยธินขาออกไปวิภาวดี โดยไม่ต้องขับผ่านวงเวียนบางเขน หรือการเดินทางจากพหลโยธินขาเข้า โดยไม่ต้องรอสัญญาณไฟที่แยกเกษตร ช่วยให้เราประหยัดพลังงานและเวลาได้มาก ตรงมาสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะผ่านเคหะบางบัวค่ะ คุณผู้ชมคะ เส้นทางนี้มีร้านค้าโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินหลากหลายค่ะ จึงทำให้ผู้คนสัญจรไปมาตลอดทั้งวัน เราจะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ในส่วนของถนนก็เป็นเลนที่รถวิ่งสวนทางกันได้ ขับไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องใช้ความเร็วมากนักนะคะ รับรองค่ะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ปลอดภัย เมื่อไรก็ตามนะคะที่เจอป้ายคำว่าวิภาวดีรังสิตค่ะ ให้เลี้ยวตามป้ายนั้นทันทีค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากไว้วันนี้ก็คือ คุณไม่ควรอุ่นเครื่องยนต์ก่อนขับเคลื่อนตัวรถค่ะ คุณเพียงแค่ขับเคลื่อนรถเบาๆ 1-2 กิโลเมตร เครื่องยนต์ก็จะอุ่นเอง ไม่จำเป็นต้องอุ่นเครื่องยนต์แล้วจอดอยู่กับที่ เพราะการติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้ 2 นาที สิ้นเปลืองน้ำมัน 40 ซีซีค่ะ ป้ายคำว่าวิภาวดีรังสิตนะคะ จะมีให้เราเห็นตลอดทางค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเราจะเริ่มเห็นป้ายวิภาวดีรังสิต 60 แล้วล่ะค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังขับอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิต 60 นั่นเอง นี่ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งนะคะ ที่บอกให้เราตรงไปวิภาวดีรังสิตค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะก็มาถึงปากซอยวิภาวดี 60 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ คุณผู้ชมคะพอออกมาที่ปากซอยวิภาวดี 60 นะคะ ซ้ายมือข้างหน้าก็จะถึงโรงแรมรามาการ์เด้นค่ะ ตรงไปอีกนิดก็มอเกษตรศาสตร์ แล้วก็สามารถตรงไปลาดพร้าวได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักเส้นทางนี้นะคะ อยากจะให้บอกต่อค่ะในการที่จะลัดจากพหลโยธินมาวิภาวดีนั้นประหยัดมากแน่นอนค่ะ ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ PTT Blue Innovation ที่แนะนำเส้นทางลัดให้กับเราในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สนับสนุนโดย Blue Gasohol E20 PTT Blue Innovation จากปตท สำหรับ On the Table ในบรรยากาศของโตเกียวคาเฟ่นะคะก็มีด้วยกัน 4 สาขาค่ะ คือที่นี่นะคะเซ็นทรัลพระราม 9 เซ็นทรัลลาดพร้าวคริสตัลพาร์คแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เอาละค่ะถ้าหากว่าชอบที่ไหนก็แวะไปที่นั่นนะคะ และช่วงท้ายสุดของเราเช่นเคยค่ะ คุณเพชรรอคุณผู้ชมอยู่พาไปเที่ยวค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ 02 337 3101-2
น้องขามานี่ก่อนแล้วรายการเปิดแล้ว เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
ไหนบอกคุณผู้ชมซิว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อ เราอยู่ที่ตลาดชาวเขาดอยมูเซอร์ค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักเดินทางเลยนะ
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนชอบช้อปปิ้งค่ะ เป็นตลาดชาวดอยจริง ๆ เลยนะคะ บนเส้นทางจากแม่สอดนะคะ ก่อนที่จะเข้าอำเภอเมืองตากค่ะ ตลาดมูเซอร์จะตั้งติดริมถนนนะคะ กางเป็นผ้าใบสำหรับกันแดดยาวตลอดริมเส้นทางเลยค่ะ
ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นวัตถุประสงค์ของทางราชการ ซึ่งอยากจะให้พี่น้องชาวเขา บนที่ราบสูงเนี่ยได้มีโอกาสที่จะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนำเสนอสู่ผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา